กับสวัสดีชาวตะกร้าทุกคนครับก็อยู่ผมนะครับเอกนะวันนี้ก็อย่างที่ทุกคน เฝ้ารอมานานเพราะคลิปเรา <laughs> ไม่ค่อยได้อัพนะครับก็ในส่วนของ skin Thorne นะครับ High School Detective เนาะก็สำหรับครบ หกสิบ แต้มก็อย่าลืมมากดรับในส่วนตรงนี้นะครับ
อย่ามายุ่งกับฉัน ตอนนี้ฉันสนแค่ความจริงเท่านั้น
นี่ อย่ามายุ่งกับฉัน ตอนนี้ฉันสนความจริงเท่านั้นก็เป็นเสียงของน้าหนึ่งนะ อืมก็เดี๋ยวไปดูเกมเลยดีกว่าไปแล้วก็ดูก็ skin นี้มีเอฟเฟกต์นะครับเป็นในส่วนของ limited ม่วงเนาะ ไป ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของ Thorne carry นะ แต่ทุกคนสงสัยนะว่าโหมดนี้มันเป็น rank หรือเปล่าพี่ บอกทุกคนว่าไม่ใช่นะ เพราะถ้า rank แล้วก็มันสามารถแบนตัวละครที่ผมไม่ชอบได้ง่ายมากเลยครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก นะ จริงมันเป็นโหมดแห่งความมืดที่เราชอบพูดติดปากกันนั่นแหละ
ที่เกิดเหตุมันสะอาดเกินไป เหมือนถูกจัดฉากไว้
อืม นะก็ตอนนี้ก็สนุกสนุกหน่อยก็ตอนนี้ยอนกลาง <laughs> ผมได้คอนเทนต์แล้ว
การจะคลี่คลายคดี บางครั้งก็ต้องลงมือเอง
<laughs> นะก็ตอนนี้เราก็จะสังเกตในส่วนของเอลสูเขาจะพยายามยิง trade กับเรานะครับ เออตอนนี้ผมเอา rune คีสิบหกมาด้วยนะ ผมไปเปลี่ยนนิดนึง เผื่อแบบว่าวันนี้ผมจะมีดวงกับเขาบ้าง ตอนนี้เขา flicker ยัดผมนะแล้วก็ลูกซองใส่ผมนะแล้วลูกซองไม่โดนนะครับ อืมมันก็จะเขินๆหน่อยนะ อืม จากนี้ผมก็พยายามสไลด์ไปยิงเขานะครับ
มันไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดาแต่มันเหมือนการแสดงที่อยากให้คนเห็น
นี่นะเขาจะพยายามเดินมายิงผมครับ ผมก็เลยเดินล่นลงมานะ รอเขา ซูมใส่เราแล้วเขาก็ค่อยยิงฟรีนะ จริงๆทอนมันถูก buff มานะครับ ปรับความสามารถสักพักนึงแหละ ในส่วนของรังเพลิงของมันนะครับ เนี่ยเราจะเล่นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ สังเกตดีๆช็อตประมาณนี้นะ เรา flick ใส่เขานะครับ รอ skill สองมานะครับ ถึงเราจะปิด damage ชัวร์ๆได้เนาะ ช็อตนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรานะครับ อืม ประมาณนี้
ผู้ต้องสงสัยคนแรกถูกตัดออกไปแล้ว
อืม ก็โอเคนะเอาจริงๆ damage มันก็ ถือว่า จ่ายได้เรื่อยๆกว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนี่ ต้องรอ skill สองอย่างเดียวเวลารีนะครับ ปัจจุบันก็ถ้ายิงหมดเกตแล้วเขาจะมีรีในรังเพลิงนะครับ ก็กระสุนนะครับไม่ใช่รีกระสุนให้เนาะ อืม พอยิงหมดรังเพลิงก็จะต้องมานั่งรอ
เราทิ้งร่องรอยไว้
นิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ดีกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างพอสมควรเลย ก็ช็อตนี้ในส่งวีโร่ครับ จะพยายามที่จะเอาหิ่งห้อยนะ เราก็เล็งๆเขาไว้อยู่ <laughs> ผมรอสไลด์เลย เออ เพื่อสงสัยนะครับ ตานี้ฝั่งตรงข้าม jungle เป็นตัวอะไรนะ ยีน่า <laughs> แล้วประเด็นยีน่าเก่งด้วย ช่วงต้นเกมนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ที่เกิดเหตุมันสะอาดเกินไป ความจริง
step เขาค่อนข้างจะหมอลำซิ่งไง
อยู่ตรงหน้าเรานี่เอง
อืม
ฮึบ ความจริงย่อมปรากฏ
นะครับ ตัวเราก็ประมาณนี้นะ ถามว่าแรงไหมก็แรงนะครับ เอาจริงๆอะ ทอนี่เป็นอีกตัวนึงที่ผมมองว่า ถ้ามันแบบว่าเป็นคนที่แบบเป็น main มันจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็สนุกนะจริงๆอะ
เป็นไปตามที่ฉันคาดการไว้
เนี่ยครับช็อตนี้นะผมพลาดนะ เพราะว่ายีน่าเขามาลำนะครับ อืมเขากด Full Moon Half Moon นะ ไม่น่ารอดผมเมื่อกี้ ตอนนี้ดอเรียก็เก็บไปนะครับในส่วนของ double kill คุณฟังไม่ผิดหรอกดอเรีย roam <laughs> มันไม่ได้เอา เอส ซี คิว มาด้วยนะ <laughs> ผมพูดแค่นี้แหละ เออ
ควบคุมพื้นที่เกิดเหตุเรียบร้อย
ดอเรียก็ตึงอยู่นะครับ ก็เป็นในส่วน ultimate นะครับ
เวลาตรวจสอบผู้ต้องสงสัย
อืม roam เองอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออเหลือจะเชื่อนะจริง ก็ในส่วนเสียงภาพก็จะเป็น เอเสียงภาคก็จะเป็นในส่วนน้าหนึ่งมาภาคนะครับ อืม
วิธีการมันสมบูรณ์แบบเกินไป
ก็ค่อนข้างดีนะ ผมยก
นี่ไม่ใช่ฝีมือหัวขโมยทั่วไปแน่นอน
ความดีความชอบให้น้าเลยนะ เพราะว่าเขาพากย์ค่อนข้างที่จะโอเคใช้ได้เลยนะ ผมให้เสียงคะแนนภาพ สิบ คะแนนนะครับ skin ก็ประมาณ skin กับเอฟเฟกต์โดยรวมก็ประมาณสัก แปดสักเก้าครับ เพราะมันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่เนาะ เพราะในส่วน skin นี้มันเป็นในส่วนของ limited ม่วงนะครับ เพื่อสงสัยนะ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะ warp นะครับ จะสังเกตดีๆเนี่ยเอลสุเขาพยายามเดินมานะครับ เดินตามลายน้ำเขามาเนาะ ช็อตนี้ก็เป็นในส่วนของดอเรียคัดให้เรานะครับ ก็ต้องรีบกลับนะ เรายืนนานไม่ค่อยได้นะครับ น้อยมากเลือดเราอะ เดินไปเล่นอาจจะได้สัก สามสี่ขีดฝั่งตรงข้ามแต่ว่าเลือดเราน่าจะเหลือสักขีดหนึ่ง
มันไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดา แต่มันเหมือนการแสดงที่อยากให้คนเห็น
ประมาณนี้นะครับในส่วนของเรานะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ช็อตนี้ผมพยายามที่จะโฟกัสในส่วนของ Frost Hammer ก่อนนะครับ เอามายิง slow ก่อนนะ เพราะว่า roam เรามันเป็นในส่วนดอเรีย ยังไงก็ต้องเอาชีวิตรอดนะครับ
จุดอ่อนของนาง
หนึ่งศูนย์หนึ่งก่อนนะ ช็อตนี้ก็เก็บในส่วนสเก็ตบอร์ดนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เออ rune ตรงกลางนี้ส่วนตัวมองว่าดีนะ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเก็บบ่อยๆนะครับ อืม ถ้าใครเล่น Dota ก็จะ get นะ ว่ามันคืออะไร แต่สั้นๆก็คือมันคือ buff อย่างหนึ่งอะครับ ไม่เงินก็วิ่งเร็วนะ
ฉันพอจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว
แรงนะครับ ตอนนี้เราแรงนะเอาจริงๆ เรามีทั้งยอเรามีทั้งตัวเราเองนะครับ แต่ช่วงต้นเกมเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นพิษร้ายของฟอริโน่นะ เดี๋ยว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  late late กลางๆ late late นี่เราจะเริ่มเห็นแล้วครับ ประมาณนี้นะ trade ไปนะครับ แล้วหนีไม่ได้แล้วนะ สองเราช้านะครับ จริงๆอ่ะสองเวลามันสไลด์มันจะดูเหมือนมี delay นิดนึงนะครับ เวลาเราเล่นทอนมันอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนิดนึง แต่ต้องเข้าใจด้วยนะว่าไอ้สองนี่มันมันเป็นการเสริมพลังด้วยนะครับ เพราะมันจะไป combo กับ passive ในรังเพลิงแล้วเนาะ เวลาเวลาใส่กระสุนในแต่ละสีนะครับ เออ คนดูอาจจะขัดใจนิดนึงว่า เอ๊ะพี่พี่ไม่ค่อยกดหนึ่งบ่อยๆเลย
ควบคุมพื้นที่เกิดเหตุเรียบร้อย
เพราะมันรีให้ต่อ auto นะครับ
ถึงเวลาตรวจสอบผู้ต้องสงสัย
ในส่วนของกระสุนในรังเพลิงนะ ก็เลยเล่นเหมือนเกือบจะเป็นคนพิการละ แต่ช่วงกลางเกม late game ผมจะเปลี่ยนให้ทุกคนดูอยู่นะครับ เพราะว่า มันจะมีบางจังหวะที่เราจะต้องใช้ slow นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไงก็ต้องใช้ม่วงม่วงฟ้าอยู่แล้วนะครับ
ร่องรอยไว้
ฟ้าสองเม็ดไม่ค่อยคุ้มเนาะ อืม ฟ้าเม็ดเดียวพอนะครับ ประมาณนี้ ช็อตเลนกลางนี่ test damage นะ
เป็นไปตามที่ฉันคาดการไว้
เนี่ย ก็โอเคอยู่นะ damage
จ้ะ
อืม ถึงแม้ไม่ค่อยคีกับคนก็เถอะ ดวงไม่ค่อยมีแค่นั้นแหละทำใจหน่อย
เฮ้ย
อืม ตอนนี้ผมพยายามรอเขานะครับ ถ้าเขาเข้านะ
วิธีการมันสมบูรณ์แบบเกินไป
ผมก็จะเข้าหาเขาเอง
นี่ไม่ใช่ฝีมือหัวขโมยทั่วไปแน่นอน
อืม นี่นะ ได้นัดหนึ่งนะครับ แต่เราเจ็บมากนะ ตอนนี้ผมรอกด ulti เล่นนะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมาหรือเปล่า มานะยีน่ามานะ
ตรงหน้าเรานี่เอง
ยีน่ามากดกลางกันนะเฉยๆนะ อืม ถือว่าโอเคเอาจริงๆอะแบบว่า แต่ยีน่าโดนเยอะบอกให้ตายนะ ยีน่าโดนฟรีเยอะ แต่บางจังหวะที่เขาเล่นได้ก็คือเขาเล่นได้จริงๆนะครับ ตอนนี้ก็พยายามเล่นนะเขายอเราลงไปแดนแล้วนะครับ
ความจริงย่อมปรากฏ
ประมาณนี้ ก็ดอเรียเขารีให้เรานะครับ
ฉันพอจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว
ตอนนี้ผมพยายามเล่นนะ พลิก ยิงอีกทีนึงเออเนี่ย และหลังจากนั้นฟลอเรนติโนก็ปาดอก ซึมไหม ผมถามแค่นี้ผมซึมไหม ซึมบอกให้ช็อตอย่างเงี้ยซึมซึมอยู่นะ เอาจริงๆ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่เพื่อนก็โอเคอยู่นะพอเล่นได้ แต่ดอเรียโดน shutdown ไปนะครับ จังหวะนี้ โดยรวมก็ ตัวมันก็โอเคนะ มันก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ มันก็แก้จุดด้อยของมันได้ค่อนข้างพอสมควรนะครับ อาจจะเมื่อก่อนอาจจะเล่นต้นเกมได้ไม่ค่อยเยอะนะ
เกิดเหตุเรียบร้อย
ปัจจุบันก็เล่นต้นเกมได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อาจจะไม่ได้แบบ tier แบบว่า เออ triple S เหมือนพวกแวน พวกคาเฟ่ อืม ที่เขาเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เหมือนพวกเอลสุเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมเนาะ ก็นั่นแหละ ต้องรอดู
ที่เกิดเหตุมันสะอาดเกินไป
มันอาจจะมีบิวใหม่ๆก็ได้นะทอนอะ
หากไว้
แต่จริงๆบิวใหม่มันมาตั้งแต่ตอนเซตฟอร์แฮมเมอร์มานะครับ ฟอร์แฮมเมอร์มาก็ทอนก็ดูดีขึ้นเนาะ อืม ดูดีอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละ และแรงนะ เอาจริงแรงนะครับ นี่ผมยิงสวนนะ แรงนะครับ ปัจจุบันนี้มัน เจ็ดนาทีมันยังฟาร์มของได้ไม่ค่อยเกิดมากนะ แต่นี่คือแบบก็ยังเก่งอ่ะ อืม เจ็ดนาทีคือแบบหมอลำซิ่งอยู่ ใช้ได้ อืม
ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่
ฟอร์สแฮมเมอร์นี่มันเกิดมาคู่บุญจริงๆนะ
ที่ยังไม่มีใครสังเกต
พอหลังจาก
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดเวทานไม่อยู่แล้วอะ ใช่ พอเดเวทานเปลี่ยนเป็นฟอร์สแฮมเมอร์นี่คือค่อนข้างดี เลย
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใช้ได้เลย ก็ สั้นๆก็คือฟอร์สแฮมเมอร์คืออะไร Boomstick เล็กอะครับ
ชัดเจนเกินไป
อาจจะเป็น Boomstick ในเวอร์ชั่นกายภาพสั้นๆเลย
ทิ้งร่องรอยไว้ เห็นกัน
แต่แรงนะจริงแรงมากนะ พวกตัวละครที่เป็น one hit kill เนี่ย คือแบบว่าพวก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอลสุทอนเห็นได้ชัดเลยนะครับ ช็อตนี้ฟอร์เรนก็พยายามเล่นนะเอาจริงๆคือแบบหลายช็อตมากนะ ส่วนนี้ก็เป็นส่งไบนะครับไบก็โดนนะ
ฉันพอจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว
คัดให้เขานิดนึงนะครับ โดนไม่โดนค่อยว่ากันนะ อืม เพราะโดยรวมก็ตัวมันก็ยังเก่งนะจริงๆก็ เอาแบบไม่อวยก็ตัวมันเก่งนะ คือถ้าแบบว่าไปกลางเกม late game ได้มันเก่งมากครับเนี่ยมันแรงนะจริงๆแรงนรกเลยครับ ถึงพริกถึงขิงเลย นะ เดี๋ยวจะมีช็อต fight เล็กๆนะครับแต่ว่าเป็น fight ในตรอกไดอากอนนะ ตอก ตอกบู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอกบูหรือโดนบูตอก นี่ผมโดนคัดนะครับ ตอนนี้ผมสไลด์นะ ผมเทศไปเลยนะครับ หนีไม่ได้จริงๆมันโดนซีซีอ่ะ คือถ้าเป็นในส่วนของ รองเท้าต้านสถานะยังพอมีโอกาสเบี่ยงกดสองได้นิดนึงนะ แต่นี้มันเบี่ยงไม่ได้ครับโดนฟูลมูลของยีน่าเนาะ โดนเขาลำท่าสองเนี่ยยากหน่อย ตอนนี้ก็ฟาร์มไหมครับเรามียอนอยู่นะ แต่ยอนแบบ late game ก็ ไปจังหวะเล่นไม่ได้จริงๆอะมันมีฟอร์เรนอะนะ ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ฟาริโนเก็บ เก็บซากพี่ต่อยต่อย พี่ต่อยไปได้นะครับจอกกอสามร้อย
ควบคุมพื้นที่เกิดเหตุเรียบร้อย
เออ เอาจริงมันเก่งนะเว้ยเอาจริงๆอะยอนอะผมมองว่า
ถึงเวลาตรวจสอบผู้ต้องสงสัย
ผมอาจจะมองตรงข้ามทุกคนนิดนึงนะ คือยอนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่าต้องรอจริงๆอะ อืมคือมันเป็นไม้ตายก็หนีบจริงๆนะครับ ตอนนี้ฟลอเรนติโนเขาเปิด dark นะแล้วเขาก็ทิ้ง dark นะครับ
ต้องมีอะไรบาง
เขาไม่ต่อนะ
ที่ยังไม่มีใครสังเกต
คือถ้าเขาต่อผมก็จะต่อเหมือนกันนะครับ
ได้เลย
อืมประมาณนี้ ส่วนทุกคนสงสัยว่าฝั่งเรา jungle เป็นใครนะครับก็ ฉี่ครับ ฉี่ jungle หรือจะเชื่อมาก เออ
มันไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดา
ตอนนี้ผมโดนนะครับเดทแคมป์นะ แอบเซ็งนะช็อตเนี้ยคือแบบว่า ผมโดนเลยอ่ะก็โฟกัสแหละ เข้าใจแหละว่าเขาโฟกัสอะแต่คือแบบ อืม แอบเซ็งอะสั้นๆแอบเซ็ง ใช้คำว่าแอบเซ็งได้เลยอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะ ค่อยๆเล่นไป เอาจริงๆก็เล่นได้เรื่อยๆนะจริงๆอ่ะแบบพอมันเป็นแบบว่า เป็นตัวละครที่แบบจะต้องใช้ความมานะอุตสาหะ ตอนนี้ก็เก็บไปในส่วนของ double kill นะครับในส่วนของไบรท์นะ แล้วก็เป็นในส่วนของ triple kill นะครับ
ควบคุมพื้นที่เกิดเหตุเรียบร้อย
เขาเก่งนะจริงๆอะไบรท์อะ
ถึงเวลาตรวจสอบผู้ต้องสงสัย
แต่บางจังหวะอาจจะต้องรอหน่อย ตอนนี้ก็ช่วยเขาหน่อยนะช่วยลาด พูดมาดูดี เดี๋ยวผมช่วยลาดครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
ระวัง
ก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะเอา dark นะผมติ๊กนะครับบอกฉี่นะ ฉี่เขามีผนิตนะเพราะเขาเป็นในส่วน jungle เนาะ อืม เดี๋ยวมันจะมีคนมาตึงใจดำเดียวนะ
กระสุนฉันต้องรอไว้ คนก็เหมือนกัน
เชื่อเชื่อผมไหม นะ ดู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 ช็อตนี้ดูช็อตนี้ มันมาแล้วมันมาแล้ว เออนะ
เรานี่เอง
ระบบแจ้งเตือนคืออะไรก็เปิดได้ครับเป็นระบบที่เปิดภายในเกมนะ สามารถไปกดตั้งค่ากันได้นะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนตัวว่าก็โอเคนะไม่ได้แย่อะไรนะ แต่ผมพยายามสลับเป็นเหลืองนะ บางช็อตมันต้องไล่นะครับ เฮ้ยผมก็สลับกลับมานะ มันน้อยครั้งจริงที่ว่าเราจะใช้เหลืองนะ หลังๆมานี่ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้เหลืองเหมือนกันนะ
ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่
เหลืองนี่มันไม่มี damage อ่ะมันมีแต่ stun มันมีแต่
ที่ยังไม่มีใครสังเกต
slow นะครับ ถ้าติดเออเสริมพลังมันจะเป็น
ความจริง ย่อม
stun นะครับ ไม่ติดเสริมพลังจะเป็น slow นะ ช็อตนี้วีโร่เขาพยายามที่จะยกนะเราก็ยิงฟรีนะครับ อืมช็อตนี้เก็บไปสองยอนนะ ยอนเล่นนกค่อนข้างโอเคนะเอาจริงยอนนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า ต้องรอ late นิดนึงอ่ะ อืมมันถึงจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ แต่ก็ดีนิดนึงนะสมัยนี้ยอนมันมีของทดแทนนี่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เยอะนะครับ ของก็ปรับมา เอื้อยอนแต่ด้วยความที่มันตายง่าย
ไม่โผล่ออกมาเอง
แต่ก็แลกกับ damage เยอะเนาะ
ฉันจึงต้องเป็นฝ่ายตามหามัน
คร่าวๆมานี้กันนะครับในส่วนของ ทอในแพทปัจจุบันเนาะ เอ็ม วี พี ก็ <laughs> รู้ๆกันอยู่นะครับตอนนี้เขาเล่นค่อนข้างดีนะครับในส่วนของไบค์นะ เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ ไบค์นั่นเองนะครับ สกอร์เก้าสองห้านะเขาเล่นค่อนข้างดีนะ ถือว่า เป็นไบค์ที่จริงใจของใครหลายๆคนที่ต้องการนะครับได้เออไอเทมก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ
กระสุนอาจหยุดคำโกหกได้แต่หลักฐานจะเปิดเผยความจริง
ก็เป็นไงบ้างในส่วนของ skin ของทอนนะครับที่มีชื่อว่า High School Detective เนาะส่วนตัวมองว่ากิจกรรมมันอาจจะเก็บช้านิดนึงแต่ถ้าสมมติว่ามีถ้าเป็นคนที่ว่าเล่นกับเพื่อนบ่อยๆนะครับก็ผมว่าแป๊บเดียวนะกิจกรรมมันก็ค่อนข้างไวแต่สำหรับผมนี่เพื่อนผมไม่ค่อยว่างนะผมเลยต้องโซโล่บ่อยๆนะครับคร่าวๆมานี้กันนะครับก็โดยรวมก็เสียงพากย์ผมให้เต็มสิบนะ อืมแล้วก็เอฟฟงเอฟเฟกก็ถือว่าชัดนะครับ ในระดับหนึ่งนะ อืมจะจะให้ประมาณสัก แปดละกัน แปดจุดห้า นะครับก็ ตอนแรกก็คาดหวังแหละโอเคก็สมหวังนะ อืมอย่างที่เราเคยบอกครับตั้งแต่หกคะแนนขึ้นไปก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ แปดจุดห้า นี้ถือว่าใช้ได้นะ อืมเอาแบบไม่อวยก็แล้วกันเพราะเราก็เป็นหนึ่งในผู้บริโภคครับ ก็ต้องพูดความจริงเนาะ คร่าวๆมานี้กันก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นอะไรจะทำคลิปไหมครับส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อมานั้นก็ฝากติดตามนะวันนี้ฝากไว้กันครับสวัสดีครับแล้วเจอกันจากปลูกสเปซอาร์ตของพี่แกนะครับไป หลักฐาน <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนจากผมขอกดให้ทุกคนดูก่อน
เจ้าหัวขโมยไม่เคยโผล่ออกมาเองฉันจึงต้องเป็นฝ่ายตามหามัน
นี่ เท่นะจริงมีเสียงเสียงมีเสียงสามเสียงปะ ในหน้า
กระสุนอาจหยุดคำโกหกได้แต่หีลักฐานจะเปิดเผยความจริง
skin น่ แต่หลักฐานจะเปิดเผยความจริง
เจ้าหัวขโมยไม่เคยโผล่ออกมาอย่ามายุ่งกับฉันตอนนี้ฉันสนแค่ความจริงเท่านั้น
ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ ไป จ้าเนปัตตาเน อย่าลืมกันแล้วนะกด sub นะบาย